คลิปนี้เรามาฟังกันนะครับว่าสาวราศีกรกฎเนี่ยนะอุปนิสัยหรือว่าวิธีการมัดใจเนี่ยนะจะทำกันเป็นทรงไหนนะอะไรยังไงดีนะครับก็คลิปนี้ก็ฟังกันเพลินๆนะครับอ้าว สำหรับ สาวราศีกรกฎนะครับนะเขาบอกงี้ แหมบุคลิกท่วงท่าหน้าตาเนี่ยนะครับเขาบอกว่าสาวราศีกรกฎเนี่ยมีดวงตาเป็นอาวุธ นะครับเธอมีแววตาที่จะทำให้คุณเนี่ยนะ สถานสะเทือนเหมือนจวนจะถูกทับด้วยหินผาอันหนักแน่นแต่ทว่านิ่มนวลโอ้โหแหม ประหนึ่งบทกวีเลยทีเดียวนะครับเขาบอกว่าเธอมีหน้าที่อ่อนกว่าวัยนะครับที่แท้จริงเนี่ยนะดูเท่าไหร่ก็ไม่แก่นะครับเธอเหมือนนางฟ้าตัวน้อยๆหน้าตาจิ้มลิ้มนะครับและมักมีพรสวรรค์ในการแต่งหน้านะครับขนาดเธอแกล้งนะแกล้งรีบๆนะครับนะ ก็เรียกว่ายังแต่งสวยกว่านะพวกที่ว่าฝึกกันมาเป็นปีๆนะครับเขาเรียกว่ามีความสามารถทางด้านการแต่งหน้านะครับนะผมของเธอก็มักจะมีสีเข้มและอ่อนสลวยเป็นเงางามนะครับผมหนานะและมักจะมีลูกผมนะครับสาวราศีกรกฎนะเป็นคนที่ร่างเล็กกระดูกเล็กคอสวยแบบที่เรียกว่าคอหงบ่ากว้างหน้าอกโตโอ้โหนะเวลาเดินเนี่ยนะจะเดินช้าไม่ถึงกับแหม ยุทธยาตรานะครับแต่ก็ดูสง่าแบบกุลสตรีนะครับเป็นคนที่เต้นรำเก่งนะครับอุปนิสัยใจคอของสาวราศีนี้เขาบอกว่า อุปนิสัยใจคอเนี่ยนะ เวลาที่เธอเจ็บปวดหรือเศร้าเธออาจจะปล่อยน้ำตาไหลออกมาอย่างเป็นน้ำตุงน้ำตกในป่าทึบเลยก็ว่าได้นะครับเธอเก็บอารมณ์ไม่เป็นนะและร้องไห้เก่งนะครับนะใจเสาะขี้ใจน้อยซึ่งทำให้คนใกล้ตัวเนี่ยนะครับอดไม่ได้ที่จะโอบกอดนะโอบเธอเข้าไปกอดเพื่อรับขวัญและปลอบใจนะครับสาวราศีกรกฎทำอาหารรับประทานเองมากกว่าที่จะซื้อนะครับอาหารที่เขาปรุงสำเร็จแล้วนะครับ สาวราศีนี้ชอบทดลองทำอะไรแปลกๆใหม่ๆนะครับอย่างที่คุณไม่เคย เขาเรียกว่าไม่เคยมีใครทำมาก่อนนะครับถ้าคุณได้ชิมนะลองลิ้มชิมรสแล้วนะของเธอสักหน่อยนะครับนะคราวหน้าก็จะทำมาฝากอีกนะครับโดยไม่คิดมูลค่าเลยทีเดียวครับ <coughs> ขอเพียงแค่คุณทานแล้วนะเธอก็พึงพอใจแหมแต่ชมเธอด้วยก็จะดีนะครับนะสาวราศีนี้เป็นสาวช่างฝันและชอบทำหน้าเป๋อเหรออยู่บ่อยๆนะเธอเป็นคนที่อารมณ์เย็นสลับร้อนนะครับเหมือนกับภูเขาไฟพ่นลาวานะสู่พื้นทะเลหิมะ นะดังนั้นคุณต้องระมัดระวังอารมณ์ของเธอเอาไว้ให้ดีๆนะครับนะ เขาบอกว่าสาวราศีนี้ชอบเสื้อผ้าเก่าๆกางเกงยีนนะขาแหลกๆเป็นฝอยนะครับนะเรียกว่านะออกทรงวินเทจนะเธอแต่งตัวได้อย่างไม่แคร์สายตาใครจะใส่ทุกอย่างนะครับชอบใส่น้ำหอมกลิ่นแรงๆและชอบน้ำหอมกลิ่นผลไม้นะครับอย่างเช่นกลิ่นส้มสดหรือมะนาวหอมนะครับสาวราศีกรกฎนะไม่ชอบดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะอย่างมากเธอก็เป็นยินโทนิกหรือเบียร์นิดหน่อยนะครับเธอไม่ชอบดื่มและดื่มไม่ค่อยเป็นด้วยนะครับก็เน้นอะไรที่หวานๆชิลๆไปนะครับก็ถือว่าโอเค วิธีมัดใจสาวราศีนี้นะครับเขาบอกว่าสาวราศีนี้เธอเป็นผู้หญิงที่ไม่ชอบสีฉูดฉาดดังนั้นถ้าคุณมีนัดกับเธอก็ควรเลือกสีเสื้อผ้าเนี่ยนะให้เป็นสีอ่อนๆเย็นๆตานะครับพูดกับเธอในเรื่องสุขภาพทำเป็นว่าใส่ใจเธอนะครับนะตอนที่เธอนะครับยังไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วยนะครับเขาเรียกว่าแหมมันเรียก take care ว่างั้นเถอะนะครับ นะคุณจะช่วยดูแลให้นะครับนะมาเธอเจ็บเธอป่วยเนี่ยก็จะดูแลให้นะคุยเรื่องบ้านนะและที่อยู่ของเธอว่าสบายแค่ไหนอบอุ่นไหมนะถ้าไม่คุณก็ทำเป็นฝอยว่าแหมคุณจะช่วยปกป้องดูแลเธอเองถ้าเธอต้องการนะครับแหม ก็ต้องสวมบทเป็นหนุ่มโรแมนติกเนาะว่ากันอย่างนั้นนะครับ ให้เน้นคุยเรื่องของเธอนะดูแลว่าเธอเนี่ยทานอาหารได้อิ่มไหมทานอาหารได้อร่อยไหมชมเธอว่าเธอสวยปานนางฟ้าดวงตาสดใสหรือชมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เธอชอบมากๆนะครับนะแล้วจะเก็บเอาคำชมของคุณเนี่ยนะเธอก็จะเก็บเอาคำชมของคุณเนี่ยนะครับไปพิจารณาก่อนที่จะตกลงเลือกคุณนะครับแต่ถ้าคำชมของคุณเนี่ยนะไม่ได้มาจากใจจริงแล้วก็คุณต้องระวังนะเธออาจจะทำหน้าเป๋อเหรอใส่คุณแล้วก็จะหัวแล้วก็ เขาเรียกว่าแล้วก็จะหัวเราะคุณเนี่ยนะ ด้วยความนะ ติดแตกกันไปนะครับนะกับสาวราศีกรกฎแล้วเนี่ยคุณไม่ต้องรีบร้อนหรอกค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับเพราะเธอไม่ใช่สาวประเภทปูดปาดคุณต้องค่อยๆก้าวทีละก้าวนะครับนะเธอจะเริ่มพึงพอใจคุณอย่างช้าๆนะครับต้องแสดงความจริงใจกับเธอด้วยคำพูดและท่าทางที่ดูอบอุ่นเป็นมิตรนะครับนะเธอเป็นคนขี้หึงนะจะเลิกรากันไปเลยเนี่ยนะเขาบอกว่า ถ้ารู้ว่าคุณเองเนี่ยมีคนอื่นเข้ามายุ่งเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับนะถ้าสำหรับความสัมพันธ์นะเขาก็บอกว่ามีหนึ่งราศีที่ตัวท็อปเขาบอกว่าราศีสิงห์เนี่ยนะจะ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำนะครับร่าเริงและคุ้มครองสาวราศีกรกฎได้เป็นอย่างดีนะครับก็นะลองไปเลือกหนุ่มราศีสิงห์ดูนะจ๊ะนะครับอาจจะสมอารมณ์หมายนะ ถึงฝั่งฝันกันไปนะครับโอเคขอบคุณที่ติดตามรับฟังคลิปครับผม